ปิดแม่เพลงนะ พบๆกันอีกคือเก่าเช่นเคยพี่น้องโอ้ยลืมให้เบิ่งพี่น้อง โอ้ย ลืมถ่ายตอนอยู่เทิงมาให้เบิ่งก่อนเนาะพี่น้องเนาะ วิก็ตัดลำมันตัดลำมันแล้วก็ แช่ใส่น้ำยาหนึ่งคืนพี่น้อง แช่ใส่น้ำคือ แช่ใส่น้ำหนึ่งคืนแล้วก็เอามาเสียบอันนี้พี่น้องนี่เด้ มาเสียบมันพี่น้องที่ของตัวนี้ก็แม่นเช่าเขาคือเก่าพี่น้อง ที่บ่อนเก่าน่ะเจ้าของเขาสิปลูกแล้วมาอีกบ่อนนี้แหละ เจ้าของใหม่หังเป็นดินต่อแดนกันหั่นแหละพี่น้องสองไอ้น้องแบบ ตัวนั้นพูดอ้ายตัวนี้พูดน้องหั้นนะ อ้ายเขาเจ้าสิปลูกตัวนี้ แล้วมาเช่า มามาปลูกดินเขาเจ้าต่ออีกพี่น้อง ป้าคู่แบบนี้คู่นี้ถ้าพอเฮ็ดแบบใหม่พี่น้องเฮ็ดคู่ใหญ่ๆเฮ็ดสองอันเรียนไปเลย ต่างจากเก่าพี่น้องมันนี้เสียบมัน ก็ สำหรับตัวนี้บ่ ก็จักสิว่ากว้างหรือบ่ จักตัวใดใหญ่จักตัวใดน้อยกับตัวเก่านะ ลืมเห็นขั้นตอนพี่น้องขอโทษด้วยเพียงเด้อมื้อหน้าจังเบิ่งอีก กับ เราไปอัน เช่าที่เขาอีกอยู่ อยู่บักไกลๆปูนเราสิเบิกอีกอยู่พี่น้อง โอ้โอ้โอ้กูเราเจือน ปิดแม่เพลงนะ ห่วยคือยังห้องแอ่งอยู่ซะ เดินเลี้ยงงัวหั่นแหละพี่น้อง ปะปะน้ำมือนั่นแหละไพ่บ่เอานะกะยา เด็กมันลิ่นแซ่ๆอยู่น้ำเขานะ ปะนะหันเขาหักสิเอา โอ้ เด็กเสียงแซ่ๆอยู่ แล้วบ่มื้อนี้นะยายนะ ฮะ
หมดแล้วสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
มื้ออื่นแล้วบ่ เครื่องบ่นี่ โอ้ยคันแล้วในรถนี่มันก็อยากแล้วพอ
โอ้ยได้มาสามคู่
เอาฝนตกอีกแล้วสุมเวทนี่แหละตากมันน่ะ ป้าตัวเราเห็ดทีเขาแบบบ่อายเลยเนาะ <laughs> ฝนตกนี่นะยิบยิบยิบอยู่นี่เสียบก็เสียบก็
ยาอยู่แท้กับอยู่เทิงหรืออยู่นี่
อีพ่อ อยู่นี่แหละ
กูมันเล่น
เสียบเสียบเสียบโอ้คือน้อยแท้นี่นะ
เรียบร้อยไปเด้อ
เสียบร้อยบ่ ห่างสำได้ชม
สามผู้ดีพองามแล้ว
ฝนตกนะสุ่มอย่าเที่ยงนะ จะห้องเพลงยังเคยเดี๋ยวนี้คือมีอารมณ์แท้
ใครแน่หมดเลย
โห สมดินคงสูงแท้ เฮ้ยทางใดทางลุ่มทางใดทางเทิงอันนี้นะทางลุ่มบ่ทางเทิงบ่นี่
เรื่องตามน้ำมาแล้ว
ซ้ำได้ผัว ผู้เสียงเซลเซลเขาสิไปยะ เบิ่งบ่ออกเด้ ทางใดพี่น้องทางนี้เลยเนาะกันทางนี้มันก็
เราสะละบ่อน ทำมันสะได้
ยังบ่ได้สะซ้ำ เสียบมันก็เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อสิแลกเป็นคู่หุ้ย ฝนตกอีแล้วสุ่มเอ้ยไปแม่ ก่อนมันสิแห้งกว่านี้นะ
แห้งดอก
ป้าตัวเสียงของเพิ่น
พอแล้วขึ้นแล้ว
ขึ้นกับผู้เดียวแล้วบ่ไหวดอก จากมันก็บ่แห้งพี่น้องมึงดูท้องฟ้านะ ฝนตกพี่น้องฝนตก จนดินลายพี่น้อง ฝนตกฝนตก ก็แห้งอยู่พี่น้อง ถาลำมันพี่น้อง ถาลำมันเจ้าค่ะ
ความอดทนของเธอน่ะได้
อันน่ะของเขาคือว่าปิ่นลง อืม
สบายดีสบายดีพี่น้อง ปลูกมันเด้อปลูกมันแข่งฝน
ปลูกมันตากฝน ป้าโถเราจะบ่จดเสียงดิน
เอ๊ะเหยียบมันเลยดิ ฮะ มา
ดินเขาเจ้าน่ะเอาจนเหียดนี่แล้วเขาได้เราเอาขึ้นมาอีกเนาะนี่ เอออยู่นี่มันค่าให้หน้าตัวนี้ซื่อๆให้มันสั่นเอาขึ้นมาคุ้มคือแล้ว ฝนก็ตกพี่น้อง
ปลูกแม่ปลูก
ไม่ถอดเกิบได้ไหม ไม่ถอดเกิบอยากมันนะ
แต่หนีไปสุดให้หน้าบ่ แต่หนีไปสุดให้หน้านี้
บ่แล้วก็ลง
บ่และบ่ทางกว้าง
เด้นะกกอันนั้น ก็หลดของรถจักร
โห
ก็ลงส่งลงพุ่นต่อดินของแกง
แม่
แล้วก็ต่อลง
คนอย่าบอกแม่
คือบ่ลายแล้วน้องกับสัตว์ สัตว์กับสัตว์กับไหล
ยังจะคู่คู่ คู่ยาวยังสามคู่
นี่เด้นี่
ก็หันก็เป็นคู่สั่นพี่น้อง
แดนกันนี่ นี่แน่สิปุ่มตัวนี้ แน่กุขางกุกกุ้งที่แล้วนี่ ขางกุกกุ้งตัวหลุมพวก
นั่นน่ะประคำหวังจะหมกนะ
เออบ่แม่นที่ ที่ที่ที่ตัดที่
ฝนตกพี่น้อง
น่ะประคำ
กลัวพี่น้อง เมื่อยหลาย ย้ายก็ย้ายใกล้สิแล้วเลยพี่น้อง สวัสดีปะลุงแม่กระตอก
สบายดีป่ะลุง สบายดีป่ะลุง ไปไปคันบักนาวนั่น
ฮะ
เช้ามังนาวกันเด้อเช้ามังนาวกันเด้
อีพ่อคนตัวได้ออกนะ
อ เด้อ
คนออกเห็นยัง
เดี๋ยวมา
ห้าลงบ่นี่ กูนักเด้ กูกระโดดลงพี่น้อง ป้าตัวตัวนี้ก็อยากเครื่องผู้ประจักษ์สุมเลย คู่สันนี่ก็อยากเครื่องผู้ประจักษ์มัน อันนี้คือมันที่เสร็จแล้วพี่น้องจ๋า
โอ้
บักจอยมันคือเอียงยาวแท้ เสียงนางหมู มือเดียวมือเดียวเลยเนาะสุม เกือบแล้ว แค่แม่นว่าบ่พักลงมาเน็บนำกันเบิดทุกคนนั่นแล้ว เมื่อยเลยละลอยเลย
เฮ็ดให้แล้ว บ่อยากเฮ็ดหลายเทื่อ
ยังอีกหลายสวน
เอาข้อยอีแม่ซับมากับพ่อมาอื่นให้
อืม
พอตัวละสามหมดพอแล้ว
วัน ย้ายที่แล้วเฮ้ย
อ้าแต่ว่าบีเห็ดสามเลยเดี๋ยวนี้ เออจ้ะ
เมื่อยพี่น้อง
โอ้เพิ่นยังได้ลายเด้อเพิ่นนี่ สามแถวนี่ของเพิ่นโลดจื้อ
บอนกูเน็บมูมีบอนจื้อแล้วบอนกูเน็บนี่
ฉุมนั่งคนมันอยู่ที่ยังไงสูง บ่แม่นเลย
ผูกเสียงนางหมูสามโมงครึ่งอะไรพอเอ้ย
โอ้ยบ่ได้ขายมันดอกมื้อนี้นะ
มัน
ลำมันนะ ลำมันนะ เข้าไปยมส่งพอ
พันมันนะ
ว่าข้าวชอบด้วยถูกกับพ่อเลยเนาะ
แล้ว
สมาใจขึ้นแท่บัดนี้
พ่อบ่ ข้าวก็สอบหายเอาอีก
ให้มันจุบเนี่ยพันมัน
ผ่านมันยังขึงตัดไม้
เครื่องตัดไม้ เอามาตัดพื้นลงเตา
ต้องทานแล้วเว้ย
เดี๋ยวจักสติงอีแม่ชื่อให้ยังวะ
โอ้ยพี่น้องขอตัวไปเน็บมันอีกจักบาทก็เลยเพียงเด้อผักพื้น พักกันเน็บมาลองกองแกงเฮ็ดคือลิ้นของข้างนอกนี่แหละ
ขึ้นเรื่องเต้าโหง่ายอีกแล้ว
ท้องฟ้าก็ต่ำลงต่ำลงพ้นสิตกว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
มาไผ่ลัก ไอ้เจ้านี่
อืม
โน่นเนี่ยมามานี่
มันจอดก็ของอบีนะ หัวหน้าสั่งไปก่อน เมื่ออื่นสืบต่อพี่น้องตอนนี้นะเมื่อยแห้ง ย่าง โอ้ยย่างบูสิฮอดเที่ยงหรือบ่ หิวข้าวพี่น้อง ออกอัน ออกแห้งลายก็เลยหิวข้าวสั่นถดๆอยู่สั่น โอ้โห เมื่อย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  พังเสียงกระหูพี่น้อง เฮ้ย สิประหยัดเขาวูว่าวูว่าเขาอยู่นี่เออ อำลาพระจากเรื่องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ในพี่น้องเอ้ย สมกิจแต่ต้นจนจบบ่ขามโฆษณาให้ในพี่น้อง ตอนนี้บ่มีแห้งแล้ว ลากันไว้ณที่นี้นะคะ ท่านผู้ชม